ออกมากับพ่อเลยพี่น้อง จ้า
ป่าหน่อไม้คือเก่าเนาะ
นี่ นี่
งามงาม
เดี๋ยวอีกหน่อหนึ่ง เจ้าได้บ่วะ
ได้ นี่ล่นละ
ฮะ ได้แล้ว
แดงล้วน
แหนงล้วนๆนี่เป็นแหนงสวยๆพี่น้องนี่ นี่เป็น นี่ จ้าได้สี่ ได้สี่แหนงตอนนี้ไป หาตรงต่ำๆเนี่ยมันถึงแหนงมันจะสูงเนาะ
อือหือ
จ้า แหนงเอาแหนงมือนี่ สวยคือเก่าไปสอบงามเดี๋ยวจะไปสอบอยู่เด้อพี่น้องบ่ได้แม่นว่าจะเอามือหมดนี่ได้ จ้า ใครอยู่มันมีแต่แหนงใหญ่ๆเนาะ หนึ่งนี่ สอง สาม
แดงล้วน
จ้าสมุยังเราสอบมาเด้อจ้าบ่ได้เอามือยาวๆแบบนี้ได้
อ๋อแหนงอวบแท้ หน่อไม้ปีนก็มีพี่น้องเอ้ย ทั้งปีนทั้งป้าย ทั้งฮักทั้งเขย่า ครบเครื่อง
ได้ละจ้า
อวบวะ
มันอวบบ่ปีนเอาบ่ได้งาม มันล่อตาแล้วก็ใจอยู่นี่ จ้า นี่แต่แหนงสวยๆพี่น้องแหนงน้ำหมอก นี่มาพี่ค่ะพี่ โอ้ยตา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 ย โอ้ โอ้มันกำลังขึ้นสูงเนาะ
อืม
ได้แค่นี้เลย หนึ่งนี่ สอง หักลงต่ำๆเลย สาม ปาดแล้วนะมันยาวหมดเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวสามแล้วนี่ ไปอีก
หมด
โอ้มันขึ้นสูงหมดเลย หมดแดงหน่อยก็หลายเด้อ หมดขัน อันนี้มันอันนั้นมันไปซื้อ ไป อืม น้ำเนาะ น้ำมันน้ำหมอกกำลังอ่อนๆอวบๆจ้า โอ้ นี่สวย แหนงหน่อไม้น้ำหมอก กำลังแตก นี่ไงป้านอนนะยังไง หมดหลายเถอะวะ มึงดู อือหือ หักแล้วหักแล้วหนึ่ง นี่เลยจ้า แหนงหน่อไม้อ่อนๆอันหลาย
โอ้ย บวกครับ
หมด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  นี่ลำมาเริ่มเลยนี่ เขาจะได้อ่อนๆเห็นไหม
เออ
ลำมาเริ่มเลย
โพดโพบักโม่บักแตง อวบอวบ
จ้า จ้าได้แล้ว
อืม
หมดหลายพี่น้องเอ้ย หมดกระหลายหน่อไม้กระหลายหนึ่ง นี่ อืม อืม เอาหน่อยได้ก็ที่เป็นอันเอายากยากนี่
อื
หมดหลายหมดหลายเว้ยจน
อ
เอาบ่ได้
โก
หมดก็เยอะ หน่อไม้ก็เยอะ
กอเดียว
จ้า
โอ้แหนงแหนงรวมเนาะ
นี่จะในอวบ
อือหือ
อือหือ อือแหนง งามแห้งพี่น้องแหนงน้ำหมอก อู้ สวยมากพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่อืองามเด้
อ๋อ
นี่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 ที่หาที่หา นี่ไปหาแหนงจ้า สมุยได้แหนงมีแต่สวยๆแหนงน้ำหมอกพี่น้อง พี่น้องงามบ่เจ้าวะ อืม หน่อสวยๆอ่อนๆ อ่อนๆ เอายาวไว้ก่อนเพราะว่าสิไปเอาบ้องมันอยู่จ้า บ้องมันอ่อนเด้ บ้องหนานี่ บ้องหนาน้ำหมอกนี่อ่อน หน่อไม้ นี่บ่นี่ก่อนก่อนสามุยสิซ่อมนะ กองบักใหญ่หนึ่งซ่อมแล้วก็ได้ส่ำนี้เลยนี่ดินี่ดิ หอบหนึ่งนี่แค่นั้นเลยมันได้บ่ได้หลายเด้หน่อไม้หน่อไม้หนานี่